สวัสดีค่ะกลับมากับเตยในช่อง Y Only นะคะ วันนี้ทาง GMMTV ได้ปล่อย trailer ซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่าชอกะเชคู่กัน A Boss and a Babe ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวแกอีกทีหนึ่งนะ เรื่องนี้นะแสดงนำโดยฟอร์ดกับบุ๊กซึ่งฟอร์ดกับบุ๊กก็เคยเล่นอองชองเตมาด้วยกันเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันดีกว่าค่ะ
สดชื่นดีนะครับ
สูดอากาศให้เต็มปอดนะบอส ไปสูดแบบนี้ที่กรุงเทพอ่ะสำลักควันตาย สนุกกว่าเล่นไวกิ้งอีกนะบอส
บอสนี่คือชื่อบอส
สวัสดีครับเชครับ
หรือเป็นบอส
เจ๊หาคนซื้อกาแฟใช่ปะให้เชนไปซื้อดิ
เชชอกะ เช
Extra Ice White Mocha Non Fat Milk No Syrup
แต่ผมก็ไม่ได้สั่ง แล้วผมก็ไม่ทานวิปครีมด้วย
คนบ้าอะไรกินกาแฟโคตรยาก อ้าวบอส สวัสดีครับ
ก็คือเล่นเป็นบอสฟอสเป็นบอส
ผมให้โจทย์ไปว่ายังไงนะ ไม่ทราบว่าคุณจำไม่ได้หรือว่าคุณไม่ได้ยินที่ผมบอกครับ และอีกอย่างอ่ะผมว่าทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ยมันยังดูอ่อนปวกเปียกเกินไปนะ
แล้วทำไมไม่ใส่ side mission ล่ะครับ
ไม่เคยมีใครยอกย้อนคำพูดผมขนาดนี้นะ
ก็บอสดุแบบนี้ไงครับ ผมมาอยากให้บอสลองออกจากกรอบอะไรเดิมๆ การสร้างเกมอ่ะมันเหมือนการทำอาหารนะครับบอส ถ้าบอสไม่รู้จักวัตถุดิบหลายๆอย่างอ่ะ
ฟุกโอมเหรอ
บอสก็จะไม่รู้ว่าควรเอาอะไรมาใส่อะไรไง
คุณจะพาผมไปเที่ยวด้วยซากเหล็กคันนี้เนี่ยนะ
ไปบอส
ทำไมผมถึงต้องยอมคุณด้วยนะเช
ไป
ดีมเหรอฮอนด้าดีมอะ
พอดีผมเอาขนมจากโรงแรมมาฝากนะครับ
โอ้ยกราบค่ะบอส
คุณตาบวมอ่ะ
โอ๊ยตาบวมจริงด้วยบอส
เดี๋ยวไปพักที่ห้องผมก่อน นี่คุณกำลังทำให้ผมเสียนิสัยนะ ถ้าผมไม่ได้คุยกับคุณนะผมจะไม่มีทางนอนหลับ คุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณกำลังเปิดกล้องอยู่อ่ะ
ไม่ลืมไม่ลืม
ตั้งแต่เลิกกันไปเนี่ย ไม่มีใครทำให้ยูยิ้มได้เลยเหรอ
ไม่เคยกินบะหมี่อร่อยขนาดนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะ ฉันคงจะโชคดี กว่าใครเธอเป็นคนที่ฉัน จีบอยู่เหรอ พอมีเธอแล้วได้ต่อปี
ผมอยากอยู่กับคุณตลอดเวลาเลยอะได้ทำอะไรบ้าๆตามที่คุณบอก
เธอเพียงวันที่สอง ธรรมดาใน
คนที่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนขนาดเนี้ยคือแฟนกัน
ไม่เคย
เจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานจะเป็นไปได้ไงวะ
เธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละ
ผมขอจูบคุณได้ไหม
น้องตอบว่าไงครับ
ไม่บุ๊กเหมือนอินสาลินมากเลยอ่ะสองฉากอ่ะ
มาเลย
ใช่ไหมเราไม่ได้ดูผิดเนาะเป็นบุ๊กเนาะ ชอกะเช คู่กัน ใช่ไหมเดี๋ยวเราขอเอาใหม่นะ แบบนึง
สดชื่นดีนะครับ สูดอากาศให้เต็มปอดนะบอส ไปสูดแบบนี้ที่กรุงเทพอ่ะสำลักควันตาย สนุกกว่าได้ไบกิ้งอีกนะบอส สวัสดีครับ เชครับ
เจ๊หาคนซื้อกาแฟใช่ปะให้เชนไปซื้อดิ
Extra Ice White Mocha Non Fat Milk No Syrup
แต่ผมก็ไม่ได้สั่ง แล้วผมก็ไม่ทานวิปครีมนะ
คนบ้าอะไรกินกาแฟโคตรยาก อ้าวบอส สวัสดีครับ
ผมให้โจทย์ไปว่ายังไงนะ ไม่ทราบว่าคุณจำไม่ได้หรือว่าคุณไม่ได้ยินที่ผมบอกครับ และอีกอย่างผมว่าทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ยมันยังดูอ่อนปวกเปียก
แล้วทำไมไม่ใส่ side mission ล่ะครับ
ไม่เคยมีใครย่อย้อนคำพูดผมขนาดนี้นะ
ก็บอสดุแบบนี้ไงครับ
เสียงก็คล้ายอินสาลิน
ผมมาอยากให้บอสลองออกจากกรอบอะไรเดิมๆการสร้างเกมอ่ะมันเหมือนการทำอาหารนะครับบอส ถ้าบอสไม่รู้จักวัตถุดิบหลายๆอย่างอ่ะ บอสก็จะไม่รู้ว่าควรเอาอะไรมาใส่อะไรไง
คุณจะพาผมไปเที่ยวด้วยซากเหล็กคันนี้เนี่ยนะ
ไปบอส
ทำไมผมถึงต้องยอมคุณด้วยนะเชน พอดีผมเอา
ไม่ใช่ดีมใช่ไหม ดีมันไม่เหลี่ยมขนาดนี้
คุณตาบวมอ่ะ
3 เดือนก็คือโดนตกแล้วนะ ฝึกงานส่วนใหญ่ก็ประมาณ3 เดือนไหม
นี่คุณกำลังทำให้ผมเสียนิสัยนะ ถ้าผมไม่ได้คุยกับคุณ ผมจะไม่มีทางนอนหลับ คุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณกำลังเปิดกล้องอยู่อะ
ไม่ลืมไม่ลืม
เนี่ยเหมือนอินสาลินมากเลยอ่ะอันเนี้ย
ไม่มีใครทำให้ยูยิ้มได้เลยเหรอ
ไม่เคยกินบะหมี่อร่อยขนาดนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะ ฉันคงจะโชคดี กว่าใครเธอเป็นคนที่
จีบอยู่เหรอ
พอมีเธอแล้วได้ต่อปี
ผมอยากอยู่กับคุณตลอดเวลาเลยอะได้ทำอะไรบ้าๆตามที่คุณบอก
คนที่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนขนาดเนี้ยคือแฟนกัน เจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานจะเป็นไปได้ไงวะ
ผมขอจูบคุณได้ไหม
น้องตอบว่าไงครับ ได้ครับ มาเลย มาจูบ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก ชอกับเชคู่กัน A Boss and a Babe จบไปแล้วนะคะสำหรับ trailer ชอกับเชคู่กัน A Boss and a Babe ซึ่งจะออกอากาศวันศุกร์ที่3เริ่มศุกร์ที่3มีนานะ สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ย้อนหลัง สี่ทุ่มครึ่งทางวิว แต่เรื่องเนี้ยมันเป็นของ GMMTV เนาะแต่เรารู้สึกว่าผู้กำกับอ่ะคือคุณศิวัตรหรือ <laughs> นิวอโรนพี่นิวอโรนนะคะทุกคน อันนี้แต่มันน่าจะเป็นของ GMM อ่ะ หรือว่าบีเป็นคนทำแต่ใช้นักแสดง GMM อันนี้เราไม่แน่ใจนะ เราแน่ใจเรื่องผู้กำกับแต่เราไม่แน่ใจเรื่อง ค่ายอะ แต่พี่นิวเป็นคนกำกับ แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นของ GMM ป่ะไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ แต่ก็คือคุณนิวศิวัฒน์เป็นคน กำกับเรื่องนี้เนาะซึ่งฟอสกับบุ๊กก็เคยเล่นซีรีส์เรื่องอองชองเต ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ลองไปดูก็น่ารักใสๆกำกับโดยคุณฟิล์มภาวิท ปะฟิล์มภาวิทเนาะถ้าไม่ผิด แล้วก็ เรื่องนี้น่าจะเป็นชอก็คือบอสเชก็คือเด็กฝึกงาน แล้วก็ มีเรื่องราววุ่นวาย มีเรื่องให้ต้องกลับไปบ้านของเช มา น่าจะใช่นะ ถ้าเป็นที่ทุ่งนาน่าจะเป็นบ้านของเช แล้วกลับมารักกันหรือรักกันแล้วค่อยกลับไปบ้าน อันนี้ไม่แน่ใจต้องรอไปติดตามกันในซีรีส์นะคะทุกคน เรื่องนี้ก็จะมีฟอสบุ๊ก ฟุกโอมไม้ หยาดพิรุณแล้วก็ เลโอเนาะเลโอโซเซ ก็ทุกคนลองติดตามความวุ่นวายในออฟฟิศนี้ดูนะคะ ว่าบอสกับเบฟอ่ะเขาจะลงเอยกันได้ยังไง ก็ไปติดตามดูนะ ทาง GMM 25 เริ่มวันที่ 3 มีนา เวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ย้อนหลัง สี่ทุ่มครึ่งทางวิว ส่วนใครมีเรื่องไหนของสองคนนี้ที่จะแนะนำก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะ แต่อองชองเตกับ ไวเวอร์ซ่าเราดูแล้วนะ ถ้ามีเรื่องอื่นลองส่งมาอีกที โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย